สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็เพิ่งจบลงไปนะครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายนะครับ ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอิรักในรุ่นU23นะครับ ผลปรากฏว่าเสมอกันไป1-1ครับโดยในครึ่งแรก ทาง อิรักเนี่ยได้จุดโทษแล้วครับแล้วก็ อามูรีไฟซาลนะครับสามารถยิงประตูเข้าไปได้ในลูกจุดโทษในนาทีที่27แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็พยายามที่จะ เอาประตูคืนนะครับและในที่สุดครับเราก็มาประสบความสำเร็จนะครับก่อนจะหมดเวลาครับนาทีที่85ชินเงินภูตันหยงนะครับก็จิ้มนะครับเข้าประตูไปอย่าง ชุลมุนเลยครับหน้าประตูนะครับ ไม่รู้ใครเป็นใครครับชินเงิน ใช้ นะครับปลายเท้าจิ้มเข้าไปเสมอนะครับ1-1ก็ถือว่าเป็น ประตูที่สำคัญมากนะครับก็ยังพอมีลุ้นนะในการเจอจีนในนัดหน้า นะครับซึ่ง การแข่งขันครั้งนี้นะครับ สายเราก็มีทั้ง ออสเตรเลียนะครับอิรักแล้วก็จีน เราแพ้ มาในนัดแรกนะครับต่อออสเตรเลียแล้วก็ นัดที่2นะครับเรามาเสมอนะครับกับอิรักก็ถือว่า ผลงานใช้ได้นะครับในขณะที่ตัวผู้เล่นเราไม่ค่อยมีนะ ผมดูแล้วเนี่ยอย่างที่ผมพูดเลยครับเรามีปัญหาอยู่แผงหน้าจริงๆวันนี้เท่าที่ผมดูเล่นดีนะ เล่นดีเล่นเต็มที่นะเด็กสู้เต็มที่แล้ว ที่สำคัญนะครับ การอยู่จนครบ90นาทีของอีคาซันหลนนี่ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีมากๆครับเพราะว่านักเตะคนนี้เนี่ยสร้างโอกาสนะครับในการ ทำประตูนะครับให้กับทีมไทยเราเยอะครับแต่เสียดายนะ เหมือนไม่เป็นใจนะ หลายๆลูกที่โดนเซฟจากผู้รักษาประตูอิรักซึ่งวันนี้โชว์ฟอร์มได้ดีมาก แล้วทางนักเตะของเรานะครับไม่รู้เป็นไรครับไอ้พิชิตชัยเนี่ย <laughs> ดูแปลกๆนะเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้เหมือนเขาแก่เกินอายุยังไงก็ไม่รู้ครับในเวลาเล่นเนี่ยรู้สึกเขาช้านะเขาช้าแล้วเขามีข้อผิดพลาดให้เห็น เราก็ไปเสียจุดโทษนะนาธานเจมไปทำลูกฟาวในกรอบเขตโทษอีกแล้วครับ ก็เราก็เสียประตู นะครับใน นาทีที่27อย่างไม่น่าเสียเหมือนกัน ชวันวิทย์แซ่เล้านะครับเป็น เจ้าพ่อเสียวแล้วครับงานนี้มีแต่เสียวกับเสียวครับชวันวิทย์เนี่ย มันเป็นโอกาสที่เขาจะยิงจ่อหน้าประตูนะมา2แมตช์แล้วครับเขาทำไม่ได้นะ ฉลับออกทั้ง2แมตช์ครับแมตช์แรกที่เจอกับออสเตรเลียก็แบบนี้เลยครับ จ่อหน้าประตูแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะ ชาร์จเข้าประตูได้แล้วครั้งนี้ก็เหมือนกันครับ จ่อหน้าประตูเขาก็ชาร์จหลุดกรอบไปซะอย่างนั้นครับก็น่าเสียดายนะ ถ้า เรามีการทำประตูที่แน่นอนมากกว่านี้เนี่ยผมคิดว่า ผลการแข่งขันน่าจะดีกว่านี้ก็อย่างที่ผมพูดนะครับทีมนี้เราไม่มีศูนย์หน้าเบอร์9มีเบอร์9ครับ <laughs> แต่ไม่ใช่ศูนย์หน้าตัวเป้านะครับเรา เล่นอะไรก็ไม่รู้ครับผมดูแล้ว นะครับคือเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ประตูมันน้อยมากครับ ดีว่าชินเงินลงมาในการเปลี่ยนตัวเนี่ยนะครับสามารถทำประตูได้ ก็เสมอไปอย่าง สุดมันเลยครับเพราะว่าเราสู้เต็มที่เหมือนกัน ก็สังเกตดูครับถ้าเกิดว่าเรามีนักเตะแถว2อย่างเสกสรรราตรี นะครับหรือยศกรบุรพาอาจจะมีโอกาสมากขึ้น และนะครับตัวหนึ่งที่ขาดไปคือเจ้าเหนือธนกิจโชติเมืองปัก ก็ไม่ได้มาครับบุรีรัมย์ก็ส่งปริพันธ์วงศามาซะอย่างนั้นนะครับ ผมเลยเชื่อเลยครับบุรีรัมย์เนี่ย นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าเหนือติดอะไรอยู่ไม่ได้มานะ ปริพันธ์เนี่ยเล่นดีครับแต่ความแน่นอนไม่มีนะ ผมคิดว่าเป็นนักเตะที่ทางต้นสังกัดส่งเสริมมาก มากถึงมากเลยนะครับปริพันธ์วงศาเนี่ย ดูวูบวาบแข็งแรงแต่ว่ามีลูกผิดพลาดเยอะเหมือนกัน ต้องคือพูดง่ายๆมันแก้ยากกับทางบอลนะครับเท่าที่ผมดูมาแต่U20 แล้ว ไม่ใช่ผมไม่ดู U20 นะ U20 เนี่ยผมพยายามจะเชียร์เพราะปีที่แล้วท่านจำได้นะ U20 โดนโจมตีมาก ก็ผมนี่แหละครับเป็นคนเชียร์ U20 ให้กำลังใจ U20 มาตลอด และเช่นเดียวกันครับแคเรนทารอนไรอันเนี่ย นะครับเป็นนักเตะ U20 ที่ทำประตูได้สม่ำเสมอที่สุด แต่ไม่หนีบมาสักคนหนึ่งนะด้วยเหตุผลอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ ถ้าตัวผู้เล่นประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับ ถือว่าโค้ชวังทำดีที่สุดแล้วครับขอให้กำลังใจนะ น้องๆทุกคนในU23 นะครับ ก็มีเพื่อนนะครับมาสอบถามนะครับอยากให้ผมติดตามเกี่ยวกับเรื่องเอราวัณกาดิเย่นะที่ได้ มีรายชื่อลงสนามกับสโมสรล็องนะครับในฟุตบอลถ้วย พบกับ FC โซโซนะครับ ซึ่งนะครับผมก็ ลืมบอกไปนะขอกราบขออภัยด้วยนะครับเขามีการเลื่อนการแข่งขัน ซึ่งการแข่งขันมาแข่งขันตอน 2 ทุ่มนะ ตรงกันพอดีกับทีมชาติไทยแข่งครับผมเราเปิดดู2จอ ที่จริงผมก็หาที่ถ่ายทอดสดไม่เจอหรอกครับเพราะว่ามันเป็นฟุตบอลฝรั่งเศสฟุตบอลถ้วยด้วย ผมก็ได้ไปดูไม่ได้มีโอกาสดูการ ไลฟ์สดนะครับของบรรดา ยูทูบเบอร์เกี่ยวกับฟุตบอลของฝรั่งเศส โอ้โหครับบรรยายเป็นภาษาฝรั่งเศสผมรับจนปัญญาครับถ้าบรรยายเป็นภาษาอังกฤษก็ยังพอ ถูๆไทยๆนะพอแปลได้บ้างงูปลานะ แต่พูดภาษาฝรั่งเศสเนี่ยผมแปลยากครับ แต่ก็ติดตามเกมตลอดนะครับติดตามเกม ในการบรรยายของเขาตลอด การแข่งขันแมตช์นี้นะครับได้ถูกเลื่อนนะครับจากเมื่อคืนเวลาตี 3นะครับมาแข่งในวันนี้เวลา 2 ทุ่มนะครับที่ ล็องบุกไปเยือน FC โซโซนะครับที่เมืองโซโซนะครับ ประเทศฝรั่งเศส ผลการแข่งขันปรากฏว่าล็องสามารถเอาชนะไปได้3-0ครับ ซึ่งเป็นการทำประตูในครึ่งแรก1ประตู แล้วก็ก่อนจะหมดเวลาน่าจะเฉียดเลยนะนาทีที่ 83 1ประตู แล้วนาทีที่ 87 อีก1ประตูครับ ก็ครั้งนี้นะครับเอราวัณกาดิเย่มีชื่อนะครับใน ผู้เล่น นะครับ แต่นะครับไม่ได้ลงสนามครับเป็นตัวสำรอง นะครับ เราก็รอดูไปอีกสักระยะหนึ่งว่า นะครับจะมีแมตช์ที่เอราวัณได้มีโอกาสได้ลงไปเล่นหรือไม่ วันนี้นะครับเท่าที่ผมดูคอมเมนต์นะใน การแข่งขันที่หน้าเพจของสโมสรล็องนะครับ เป็นการเล่นที่เขาค่อนข้างจะดุดันมากครับสำหรับล็องวันนี้นะ วันนี้นะครับเกมของล็องเนี่ยได้1ประตูตั้งแต่ครึ่งแรก นะครับจนมาถึงนาทีที่ 83นะถึงได้ประตูที่2นะ ก็น่าเสียดายนะถ้าเกิดว่า ล็องสามารถทำประตูที่2ได้เร็วกว่านี้เนี่ย โอกาสของเอราวัณน่าจะเปิดมากกว่านี้ครับถ้าที่ผมดูนะ เพราะว่า1ประตูนี่ไม่เซฟเลยครับโอกาสที่จะ เปลี่ยนนักเตะตัวใหม่ลงไป ในสนามเนี่ยผมคิดว่าโค้ชเขาคงต้องคิดหนักเลยแหละ นะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับ เอราวัณก็ได้มีโอกาส มีรายชื่อนะติดใน การแข่งขันครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ผม จะพูดโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง นะครับและ เอราวัณเนี่ยได้มีโอกาสได้ ขึ้นในหน้าเพจนะครับของฟุตบอลฝรั่งเศสนะ ที่เรื่องโค้ชนะให้โอกาสนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่นักข่าวฝรั่งเศสจับตามองพอสมควร นะครับเรื่องของเอราวัณกาดิเย่เนี่ยซึ่งผมรู้สึกภูมิใจนะที่นักเตะทีมชาติไทยของเราเนี่ย ได้มีโอกาสไปปรากฏอยู่ในหน้าสื่อ แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับมีรายชื่อในชุดใหญ่แล้วของสโมสรระดับหนึ่งของลีกเอิงนะคือล็องวันนี้โชว์ฟอร์มดุดันสุดครับเดี๋ยวอย่างไรนะ ผมจะติดตามดูไฮไลท์ของการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมจะทำคลิปหน้าครับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยขอบพระคุณมากนะครับที่สอบถามมา เขามีการเลื่อนการแข่งขันมาแข่งกันพร้อมกันกับ <laughs> ทีมเยาวชนเราแข่งนี่แหละครับU23แข่งกับล็องแข่งพร้อมกันครับไม่รู้ผมจะดูจอไหนครับเมื่อกี้เนี่ย นะครับ แล้วก็ กับทางอาร์เซนอลก็แข่งอีกครับรู้สึกจะเจอ ปอร์ตสมัธนะอาร์เซนอลนะผมก็ยังไม่ได้ดูผลการแข่งขันเลยผมมัวแต่มาดูบอลU23เราฟุตบอล3คู่แข่งพร้อมกันครับวันเนี้ย นะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพูดเรื่องการแข่งขันครั้งนี้ของล็องอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเอราวัณด้วยติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ
ยังมีความหวังอยู่ไหม ช้างศึก เอิงเอยเอยทีมชาติไทยของเรา เอย ยังเหลือความหวังอยู่ไหม โนทีมชาติไทยกลางยุคใหม่ แห่งโลกฟุตบอล ควอเทอร์นิตี้ฟุตบอลสี่ข้อ จะให้เรียมรอ อีกสัก กี่ปี เอ๋ยน้อ ช้างศึก เจ้า เอ๋ยเสียงนี้ที่ดัง เรียงมาเลยให้ฟังได้ยิน หรือเปล่า เป็นเสียงเรื่องราว ช้างศึกงาขาวก้าวขึ้นเอเชีย พ่อแม่รอคอยแฟนบอลเหงา หงอยจนเพลีย รอจนหัวใจละเหียรอชมรอเชียร์ไม่เห็น เจ้ามา มัวนาเมนวอดวายวัวควายไรนาเองนั้น ไม่มีใครเขาจัดการ รีบกลับ สุพรรณเสียเธอเตรียม ข้านี้ตามเอง จนแทบทั่วกรุง มุ่งมาหมายมั่นเกือบปีแล้วที่บุกบัน ทำคลิปทุกวันผิวกรานมนเปรียม ยังมีความหวังอยู่ไหม ช้างศึก เอิงเอยเอยทีมชาติไทยของเราไอ ยังเหลือความหวังอยู่ไหม โน ทีมชาติไทยกลางยุคใหม่ แห่งโลกฟุตบอล โห เธอดินตี ฟุต ต้นสี่ข้อ จะให้เรียมรอ อีกสัก กี่ปี